แนวตั้งสิ
เอเธอร์คะ
แม่ถ่ายแนวตั้งสิ
เอเธอร์เป็นใครลูก
หนูเป็นแม่แม่เป็นลูก
แม่เป็นลูกเป็นลูกใคร
แม่เป็นลูก
เป็นลูกใคร
เป็นลูกแม่ตัวเนี้ย
แม่คนนี้เหรอ แม่คนนี้
กล้องมันขยับ
แม่คนนี้
จ้า
แม่คนนี้ รักแม่นะ
ลูกตัวอยากรู้จั
มา
ง
เลิกรักเลิก
เอเธอร์ เป็นแม่ใครเนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ย คนเนี้ยเป็นแม่ใคร
แม่ลูก
แม่คนไหน
แม่ลูก
<laughs>
แม่ตัวนี้
แล้วใครเป็นลูก ใครเป็นลูก ใครเป็นลูก
แม่ลูก
เอเธอร์จะเป็นแม่แม่ใช่ไหม ถูกไหมเราแลกหน้าที่กันใช่ปะ
ใช่
เอเธอร์เป็นแม่ แม่เป็นลูกถูกไหม
ถูก
แล้วเดี๋ยวคืนนี้
หนูเป็นแม่
โอเค แล้วเดี๋ยวคืนนี้ ลูกจะนอนบนอกแม่คนนี้ โอเคไหม โอเคไหมคะ
โอเค
ให้ลูกนอนบนอกไหมคะ
ให้
แล้วให้ลูกทำอะไรอีก
ลูกอ่านหนังสือให้แม่ฟัง
แล้วทำไมแม่ไม่อ่านให้ลูกฟังมั่งอะ
ก็เดี๋ยวแม่ให้ฟัง
เดี๋ยวแม่อ่านให้ฟังไง แม่คนไหน แม่คนไหน
ออกไปจากที่นอนทุกคน
แม่คนนี้
ทำไม
แม่คนนี้จะอ่านให้ฟังเหรอ แม่คนนี้จะอ่านให้ฟังเหรอ
ให้
แล้วแม่จะทำอะไรให้อีก แม่จะทำอะไรให้อีก
แม่จ้าแม่เสียให้
อ่านหนังสือ แล้วนอกจากอ่านหนังสือแล้วแม่จะทำอะไรให้อีก แม่เธอจะทำอะไรให้อีก
แม่หนูจะปูที่นอนให้
แม่เธอจะปูที่นอนให้ด้วยเหรอ
ไป
แล้วแม่เธอจะทำอะไรให้ลูกอีก
ด้านหน้า
ทำอะไรนะ
ด้านหน้าอยู่
จะนอนบนอกลูก ไม่ได้ แม่ต้องให้ลูกนอนบนอกเนี่ย เนี่ย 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 อกเนี้ย เนี่ย แลกกัน มา เฮ้ย จะมาเปิดนมคนอื่นเขาไม่ได้
ไปนะ
ไป แม่หนู
เฮ้ยเหมือนเดิม
แล้วทำไมเราต้องแลกหน้าที่กันนะลูก
แต่หนูเป็นแม่
เอาแล้วทำไมเธอต้องเป็นแม่ล่ะ แล้วทำไมแม่ต้องเป็นลูกอ่ะ
ดูแม่
อ่ะแล้วทำไมแม่ต้องเป็นลูกทำไมลูกต้องเป็นแม่ล่ะ
ก็มุกคุณแม่ไง ก็มุกแม่ ก็มุก
แล้วลูกแล้วแม่ง่วงหรือยัง
แกขี้มูกคุณแม่
แม่ง่วงแล้วแม่อยากจะนอนจ้า
แม่ แม่อยากจะนอนยังจ๋า
แม่อยากจะนอนแล้ว
โอเคแม่จะนอนตรงไหน
แม่จะ แม่จะนอนแม่อยากแม่นอนแบบนี้
แม่จะนอนตรงไหนคะ
แม่จะนอนหัวแม่อยากแม่นอนแบบนี้
พูดดีๆพูดดีๆแม่จะนอนตรงไหนคะ
แม่จะนอน
แม่จะนอนแม่จะนอนโบแม่อยากแม่ดูแบบนี้
บนอกแม่ แต่แม่นอนแบบเนี้ย
แม่ต้อง
นอนบนอกใครสรุปใครเป็นแม่กันแน่เนี่ย
หนูเป็นแม่
แม่คนสองคน
แล้วแม่จะนอนบนอกใคร
แม่จะนอนโบลูก
แม่เอเธอร์จะนอนบนอกลูกฝ้ายใช่ไหม
ใช่ ไม่ไหว
บ๊ายบายแม่ แม่เธอคะ
ไหวอยู่บ๊ายบายอยู่ว
บ๊ายบายลูก <laughs> บ๊ายบายแม่ แม่เธอบ๊ายบาย
บาย
แม่เธอฝันดีนะคะ แม่นอนเลยไหมคะ
แม่นอนเลย
แม่นอนเลยไหมคะ
ใช่
แม่ง่วงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
แม่ไม่ไปแม่ไปมือ
มือใคร
แม่
มือใคร
ยะ
เนี่ยใครคนนี้เป็นใครเนี่ยคนนี้เป็นใคร
ตรงนี้ไปอยู่
อ้าวแล้วมือใครหาย
มืออยู่หายเนี่ย
<laughs>
ลูกตา
ว่าไงล่ะจ๊ะแม่จ๋า
ขอกอดแม่หน่อยได้ไหม
นี่ค่ะแม่แม่ใส่เสื้อสีเขียว
ขอกอดแม่ใส่เสื้อสีเทา
แม่ใส่เสื้อสี
แม่จ๋า
แม่ใส่กางเกงรถสีขาวมัดจุก
แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋า
จ๋า
รักแม่นะจ๊ะ รักแม่